คุณผู้ชมคะ สยามพาชิมในครั้งนี้ ขอเอาใจผู้ที่ชื่นชอบเมนูก๋วยเตี๋ยว ในบรรยากาศริมน้ำที่จังหวัดปทุมธานี ส่วนทางร้านจะมีอะไรมานำเสนอบ้างนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนายทองสุขนะคะตั้งอยู่ที่ หน้าวัดสันเจ้าก็คืออยู่คนทั่วไปจะรู้จักในนามตลาดริมน้ำวัดสันเจ้าที่ร้านนี่ก็จะเป็นเน้นไปทางด้านของก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะคะค่ะแล้วก็จะมีก๋วยจั๊บน้ำข้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟแล้วก็จะมีของทานของว่างทานก็จะเป็นพวกลูกชิ้นหมูปิ้งหมูสะเต๊ะลูกชิ้นปลานึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ สำหรับเมนูแรกนะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยความพิเศษของเราก็คือจะอยู่ที่เคยนะคะที่เราเอามาทานเนี่ยคือที่เรามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวส่วนของต้มยำเนี่ยก็จะไม่มีสีเป็นเคยที่เราทำขึ้นมาจากธรรมชาติเอามาจากอ่าวเราแค่มาต้มเค็มเฉยๆ แล้วก็ไปก็จะเป็นเย็นตาโฟเย็นตาโฟอันนี้คือซอสปรุงรสของเย็นตาโฟเนี่ยแม่เขาจะเป็นคนเคี่ยวเองเนี่ยเราไม่ได้ซื้อแบบขวดมานะคะ จะเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนี่จะเป็นสูตรของคุณแม่ดั้งเดิมก็คือเอามาขายเสริมมาทำเสริมขึ้นค่ะของทานว่างนะคะก็จะเป็นลูกชิ้นปลาที่เป็นน้ำจิ้มลักษณะซีฟู้ดคือของทุกอย่างอย่างน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเนี่ยความเปรี้ยวเราก็จะใช้แต่ส้มมะขามล้วนๆแล้วก็เป็นถั่วป่น ที่เน้นพิเศษตรงนี้ สำหรับผู้ที่เป็นนักชิมนะคะแล้วก็แบบนักท่องเที่ยวถ้าเกิดว่าผ่านมาเส้นถนนติวานนท์เนี่ยก็เชิญแวะเข้ามาที่ตลาดริมน้ำวัดสันเจ้าได้นะคะก็คือจะเข้ามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนายทองสุขที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้จะหยุดทุกวันจันทร์นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สยามพาชิมครั้งหน้าจะพาไปแนะนำร้านเด็ดเมนูอร่อยที่ไหนนั้นติดตามได้ใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สนับสนุนโดยน้ำดื่มสยาม